ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เข้ามาสู่เกมวอลนะครับ ก็ ผมไม่ได้ทำคลิปมาเป็นอาทิตย์ละ เดี๋ยววันนี้เข้ามาทำคลิปซะหน่อย ก็คือการอัปเดตของ patch ใหม่เนี่ยครับ เจ้าปืนเลเซอร์น้ำแข็ง ก็ คือเขาจะถูก nerf ลงไปครับ เพราะว่าการยิงของเขาระยะสั้นลง จะ reload เร็วขึ้น คือต่อแม็กอาจจะยิงในระยะที่ ยิงหมดเร็ว ประมาณว่ายิงหมดแม็กเร็ว แต่ความแรงของเขาว่ายังแรงเท่าเดิม แต่ว่า มันก็เหมือนมันเบาลงนะครับ แล้วมันเป็นปืนหลักที่ผมใช้อยู่ต้อง4ตัว ทั้งเจ้าอีริบัส เจ้าเฮเดส แล้วก็เจ้า ไทฟอน เพราะว่าผมมีปืนขนาดกลางอยู่4กระบอก ก็อัพไว้แค่เลเวล9ครับ ยังเลเวลไม่ได้สูง แต่ว่าก็ถูก nerf ไปแล้ว ผมก็เลยมาเปลี่ยนมาเป็นปืนลูกไฟครับ ส่วนปืนลูกไฟนี่ผมก็อัพไว้นิดเดียวเอง หลักๆกับผมอัพไว้อยู่3กระบอก เป็นปืนขนาดกลาง2กระบอก ปืนหนักกระบอกหนึ่ง แล้วผมก็มาไล่อัพปืนขนาดเบาขึ้นมาอีก2กระบอกครับ ก็ค่อยๆอัพขึ้นมา ก็เลยติดตั้งไปให้กับ เจ้าอีริบัส นี่ก็อยู่แค่เวล5กับเวล6เอง ไล่อัพขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็ติดตั้งให้จากเฮเดสไป แล้วก็ติดตั้งให้กับไทฟอน ซึ่งผมมีอยู่เท่านี้แหละ แล้วก็จะมีขนาดเบาที่ยังไม่ได้อัพอีก2กระบอก อันนี้จะเป็นขนาดเบา อ๋อ อัพขึ้นมานิดเดียว ก็เลย จำเป็นต้องเปลี่ยนปืนครับ ปืนหลักผมเป็นเลเซอร์น้ำแข็งก็ไม่ได้ใช้ละ อ้าว มีน้องเอเชียเขาทักเข้ามา เดี๋ยวค่อยคุยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอพี่ทำคลิปแป๊บนึง ครับผม ก็เลยติดตั้งไปให้กับหุ่น3ตัว เดี๋ยววันนี้ก็จะลองมาเล่นดูครับ ซึ่งเลเวลยังไม่ได้สูงเท่าไหร่ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในเกมนะครับ ว่าปืนลูกไฟ ที่ผมหยิบมาเล่นจะเป็นยังไงบ้างครับ ฮัลโหลครับ ก็เข้ามาในเกมนะครับ ก็โหมดหลักที่ผมชอบเล่นก็จะเป็นโหมดยึดเสานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงเป็น3ตัวแรกเลยแล้วกันนะครับสำหรับปืนลูกไฟ ก็เวลสูงสุดก็อยู่แค่เวล8เองนะครับ เป็นปืนขนาดกลางที่ติดตั้งให้กับไทฟอน ส่วนอีริบัสนี่อยู่โอ้เจอเลเซอร์เข้าไปแล้ว ระยะไกลนี่ยิงแล้วเจ็บนะ เดี๋ยวผมให้ เขายึดเสาไว้ก่อน เดี๋ยวผมค่อย ตามหลังเข้าไปแล้วกันนะครับ หลบเจ้าเลเซอร์หน่อย ยิ่งไกลยิ่งแรง ยิงไปล็อกขาให้เพื่อน เอาละ เลเซอร์นี่อยู่ในระยะ500ผมต้องค่อยๆเข้าไปครับ เดี๋ยวไปคอยยิงสนับสนุน ถ้าปกติระยะ600นี่ผมนี่ยิงได้สบายเลยแต่ระยะนี้ไม่ได้แล้ว อ้าวคิวไปครับเหมือนลาดเพื่อนเลย ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย เดี๋ยวรอ reload หน่อยครับ ยังไงเดี๋ยวต้องช่วยเพื่อนจัดการตัวใต้สะพานก่อนครับเพื่อที่จะยึดเสา คิว double kill ไป ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เขาจะสะสมพลังงานครับพอยิงเข้าไปก็จะ มีเอฟเฟกต์ระเบิด ล็อกขาไว้ อีริบัสผมเดินช้าครับเดี๋ยวผมต้อง อัพเวลให้สูงขึ้น เดินช้านี่ก็เป็นตกเป็นเป้าง่ายครับ อุ๊ยเจอยานแม่ลงแล้วเรียบร้อยเลย เจ็บไปสิ ยิงสะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยว เขาเติมเลือดไม่ทันยังไงก็แตกอยู่ดีแล้วครับ แตกไหมเรียบร้อย ไม่ธรรมดานะอีเลบัสเนี่ย อัพขึ้นมาสักเวล10ก็ดีสิเนี่ย เดี๋ยวมาแอบยิงด้านหลังกัน ไทฟอนหรือเปล่า ติดอมตะอีก อ๋อ ลาวาน่าลาวาน่า เจ็บแน่เจ็บแน่เรานะเจ็บ เพราะว่ายืนเป็นเป้า ถอยมาก่อน สะสมไป พอเดี๋ยวเขาจะระเบิด เชล ล็อกขาไว้ อย่าให้เขาไปโจมตีเพื่อน อีริบัสนี่ถึงมีเกาะก็เจ็บได้นะ ไม่ใช่ว่าเจ็บไม่ได้ นั่นไง เจ็บแล้วไง เจ็บแล้วไง เจอเชลวิ่งอัดเข้ามา แต่ไปก่อนครับ อุ้ยยันแม่ลงหัว เรียบร้อยเลย อีริบัสผมเดินช้า โอ้ยังไม่แตก รอดมาได้ยังไง ไม่น่าจะรอดนะครับ ล็อกขาไว้ ล็อกขาไว้ ไม่ทันแล้ว ไททัน ตอนนี้ให้เพื่อนคุมเสาไว้ก่อน เจ็บสิ เจ็บสิ แล้วว่าเจ็บแล้ว เดี๋ยวผมขอเติมเลือดอีกสักทีดีกว่า ตอนนี้ฝ่ายผมนี่เหมือนตัวเริ่มจะเหลือน้อยแล้ว ถ้าไม่ได้เสากลางนี่ก็ไม่น่าจะชนะนะ โอ้เจ็บเลย เจ็บเลย ตอนนี้ก็ตีเสาแล้ว โอ้ยเจ็บครับ โดนลุมแล้วไททัน ตอนนี้เหมือนเพื่อนจะวิกฤตแล้วครับ โอ้เขามีตัวมีหมอสนามด้วย และนี่ก็โอ้โห แย่แล้วโดนยึดสี่เสา ไปเลยฮาบี้ ลุยไปตอนนี้4-6ไม่น่าจะรอดแล้วนะเรา ตอนแรกเสาก็นำอยู่เนาะ แต่ตอนนี้ไม่นำแล้ว โอ้โหหนักเลยหนักเลย <laughs> เจอไททันยิงไม่รอดสิครับ แรงมาก เหมือนเขากำลังจะมายึดเสานี้เราอีกแล้วเหรอ ไม่รอดแล้วล่ะนะเราเข้าไม่ถึงเสาแน่นอน แล้วไททันก็อยู่ตรงนี้ด้วย เกาะเราไม่หนาไม่พอ ตอนนี้เสียเปรียบอย่างหนักครับ โอ้ ยิงอาเธอร์ด้านหลังนี่แหละเรา ตอนนี้เหลือ3-6เลเซอร์นี่ชาร์จ แล้วยิงแป๊บเดียวก็หมดแม็กครับ ไม่รอดแล้วล่ะ ออจูนนี่บินยิงระยะไกลซะด้วย ตอนนี้เหลือเพื่อนอยู่1คนครับ ตอนแรกก็ชิงเสาเอาไว้ดีนะครับ แต่ว่า พอเพื่อนเริ่มล่อยหลอครับ ตัวน้อยฝ่าก็เป็นธรรมดาครับ ออจูนนี่บอกไม่ต้องไปเผาใกล้ๆเลย ยิงระยะไกลก็พอแล้ว ยิงแบบชิวๆไป โอเคครับ เกมนี้ก็แพ้ไปครับ เดี๋ยวลองดูว่าจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ แต่ปืนลูกไฟผมยังอัพไม่สูงครับ ก็ยังยิงไม่แรง ยังแรงไม่พอครับ ก็ทำ damage ไปได้ที่ 2,400,000 นะครับ อยู่อันดับ2 แล้วก็มีเพื่อนชิ่งหนีไปตั้งแต่ หุ่นตัวแรก แต่ก็ไปแล้ว ทิ้งกันตั้งแต่ต้นเกม 5-6 และสุดท้ายก็เหลือ 4-6 จบเกมไปอย่าง สวยงามครับ ก็เดี๋ยวผมคงจะต้องอัพขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับ ปืนลูกไฟ เพราะว่ายิงเบาครับ ใช้เวลาอีกสัก2 อาทิตย์โอเค ก็สำหรับเกมนี้ครับก็จบแต่เพียงแค่นี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับและเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูกันใหม่นะครับผม สวัสดีนะครับ